ร่วมเฟรมกันได้เห็นภาพอบอุ่นอีกครั้ง เปิดนาทีสงกรานต์ เตชะณรงค์โผล่มาร่วมงานวันที่2ให้กำลังใจแอฟ ทักษอร สงกรานต์ เตชะณรงค์ให้กำลังใจอดีตภรรยาแอฟ ทักษอรและร่วมไว้อาลัยคุณพ่ออนุสรณ์เป็นคืนที่2โมเมนต์ร่วมเฟรมสุดอบอุ่นมากเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นอีกครั้งเมื่อสงกรานต์ เตชะณรงค์เดินทางมาร่วมไว้อาลัยคุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญเป็นคืนที่2ณวัดธาตุทองนอกจากจะได้เห็นน้องปีใหม่ที่ตัวติดกับคุณพ่อตลอดไม่ว่าจะเดินไปไหนก็จะจับมือคุณพ่อไปด้วยทุกที่เป็นภาพที่น่ารักมากๆซึ่งวันแรกของพิธีสวดพระอภิธรรมคุณพ่ออนุสรณ์จะเห็นได้ว่าสงกรานต์และคุณพ่อหรือที่ทุกคนเรียกติดปากคุณปู่ไพวงศ์เดินทางมาให้กำลังใจแอฟและมีโมเมนต์อบอุ่นออกมาให้เห็นไปแล้วและอีกหนึ่งภาพที่แฟนๆเห็นแล้วต่างก็ยิ้มเบาๆเมื่ออินสตาแกรมของโพลิพัทจัดให้ลงคลิปบรรยากาศสวดพระอภิธรรมคืนที่2และได้เห็นสงกรานต์ร่วมเฟรมกับแอฟอดีตภรรยาและครอบครัวภักดิ์สุขเจริญอีกครั้งโดยมีลูกสาวเป็นศูนย์กลางของทุกโมเมนต์ดีๆในครั้งนี้